อ
พอแสงแต่เด่นเล่าแหง
ดีครับ
โทรบันได
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รับโทรบันได
ฉลองบ้านใหม่นะจะเลี้ยง
เออเออเออ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
เอาสวดสวด
สวดสวดพี่น้อง
สวดสวดครับพี่น้องสวดสวดครับ
กินให้อิ่มเลย
สวดสวดพี่น้อง
ไหนหน่อยเงินพันหนึ่งจ่ายออกมาก่อน
เอาเอาหนูบอกไปปรุงหนู
ของหนูป่ะของหนูไหน
แม่ดิ
ของหนูแพงหรือของหนูติ๋มจ้า
ของของหนูนั่นล่ะผู้เบาอยู่นั่นล่ะ
ของปุ้ยป่ะเอ้าข่อยคือว่าท่านสั่งข่อยก็ได้แล้ววะ
เอิ้นเอาเด้อคันไปแล้วมันนาลานบ่ได้มันย่างกลับขึ้น
ก๋วยเตี๋ยวหยังนี่ก๋วยเตี๋ยวหมู
เฮ็ดให้นาลาดูหลายคันเรียกตามชื่อเลย
ก๋วยเตี๋ยวหมูปะครับ
พี่น้องมันนี้ครอบครัวสุขสันต์เหมาครับ
เนี่ยผมก็กิน
โดย
ผมก็กินเนี่ยเอาเส้นนี้เด้อ
เจ๊ฮักแพง
นี่น้องฮักแพงเลี้ยง
เจ๊ฮักแพง
สามถ้วยหรือเป็น
เจ๊ฮักแพงเจ๊
แม่
คนกินแล้วก่อนนี่แล้ว
ฉลองบ้านใหม่ติ
แม่ฉลองบ้านใหม่
วันนี้ลูกสาวได้บ้านใหม่พี่น้องยกแล้วเรียบร้อยเสาเอกเสาโทแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยพร้อมอยู่เลย
แต่วันนี้ว่าจะเอาไปทั้งพูดแล้วก็เลยเห็นดูในคลิปมันพื้นที่มันน้อย
บ่
ก็เลยบ่แบกไปก็เลยเห็นทั้งนี้มามาดูแล้ว
ไฟตกไฟตก
ก็เลยมาดูทั้งนี้ดีกว่า
ของผมเส้นเล็กนะครับ
ก็เลยเห็นมาอยู่ทั้งนี้ดีกว่า
เส้นเล็ก ลูกชิ้น
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
หันหน้ามาลูกหันหน้ามาดู
หิวหิว
หิว
มาเจอกันนะคะมื้อแลงอยู่บ้านแฮดขอนแก่นมื้ออื่นกะบ้านเฮานี่แหละค่ะร้อยเอ็ดหนูก็จะเข้าบ้านไปเดี๋ยว
เอามันบ้านน้องแซงมัน
บ้านอุ้มเมา
อ้าวเห็นไหม
นี่ไหมมื้อนี้ไหม
แสดงมื้ออื่นเราจะได้กินแกงเห็ดได้พอ
เจ้อยู่ไสอ่ะ
ปิดเราไปนี่
ว่าเขา
กดไลค์ด้วยนะคะกดแชร์ด้วยนะคะกด subscribe ด้วยค่ะ
อ๋อ
อยากไปกินต้มไก่บ้านฮักแพง
มื้ออื่นอยู่บ้านอุ้มแมวไปเด้อ
ไปอยู่บ้านอุ้มแมว
มื้ออื่นบ้านอุ้มแมว
อยากไปกินต้มไก่บ้าน
บ้านอุ้มเมา โอ้
ฮักแพง
ค่ะ
พ่ออยากไปกินต้มไก่บ้านฮักแพง
ไปที่ละพ่อแต่ว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดไก่ให้บ่มีมีแต่พ่อใหญ่อยู่บ้านค่ะ
เอามือหนูกลับบ้านบ่
แม่นค่ะ
มื้อ
ไปงาน
พ่อใหญ่อัน
มื้ออื่นเฮามีเสือเสือจากพ่อคุณโก้ส่งมาให้
โอ้
แม่นบ่พ่อ
ถึงแล้ว
อืมอืมโอ้
จงให้พ่ออันหนึ่งเด้อ
เข้าท่า
ซี แอล
เอ็กซ์ แอล ใช่ไหม
มีของพ่ออาทิตย์มีของพ่อโก้มีของฮักแพง
ไปจะได้ง่ายบ่ล่ะบัดนี้ ไปเมืองเลยเราก็ลงกรุงเทพลงกรุงเทพเราไปไสต่อบัดนี้
เออเดี๋ยวได้ต้องเอาขึ้นมาบ้านเฮาเนี่ย
กรุงเทพสามมือไอ้ชลบุรีสามมือสามมือแล้วก็เดี๋ยวดูกันแต่ระยะทางบ่เกินร้อยโลนี่ผมพอบิดไปได้อยู่
ชลบุรีลงชลบุรีบ่
ชลบุรีล้วนๆเลยสามมือ
พ่อแสงเราสิบินเราเสียมอไซค์บินไปเลย
อ๋อ
แน่นอนดี
เอาถ้าถูกเลขงวดนี้ตามน้องแพงพูดจะมือเช้านี้เด้อไอ้ขี่มอไซค์ไปหอดชลบุรีเลย
มื้อคืนหนูบอกอีหยังค่ะ
บ่บอก
อืม
ไปฟังเอา
อืม
จะว่าบอก
หนูบอกเลขติ
บ่บอกเลขแล้วแต่คนมัก
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ คนชอบไปดูเอาตอนเช้า อยู่ช่องไหนเลยไปตามเอา มีอยู่ช่องหนึ่งแหละอยู่นั่น
โอ้ ห้องน้ำทาง
ฮักแพงลำเพลิน Official
ไม่ใช่
อ้าว
ช่องของคนอื่นบ่
แม่น นี่ล่ะ ใส่ชุดสีเขียวนี่ล่ะ
อืม
ฮักแพงฮักแคงจักใจนี่ล่ะ
อืมๆๆ
ดังแห้งเลยตอนนี้ปาโกกำลังดังสุดๆเลย
โอ้ปลาโคดังแรงหลาย
โอ้ยขนาดขนาด
ดัง
ขนาดบอสกันยังมาสัมภาษณ์เนาะ
ดังว่ามันพลุเขาจุดเมื่อวานน่ะ
ขนาดบอสกันยังมาถามข่าวเนาะ
อืม
มึงไปจังใดมาจังใดติ
มาถามล้อหลุด <laughs>
มันแล่นออกทางหน้าเลยบ่
มันบ่มันก็ได้ดอกคางนี่ล่ะ
มันแล่นก่อน อ๋อแล่นออกข้างบ่
มันเหลืออยู่ล้อหนึงอยู่พ่อ
โอ้มันมีมันมีคู่เนาะ
โอ้มันมีหลายล้ออยู่เด้เห็นว่าก็ได้
อืมมันมีคู่มันมีคู่
นี่แหละประคองรถได้
พอได้ประคองอยู่มันบ่เป็นหยังล้อล้อหลังครับ
เอาอยู่เอาสู่ฟังเอาสู่ฟังกันตั้งแต่กี้สมัยแต่กี้เฮ็ดงานก่อสร้างเนาะ
บางคน
เอาพ่ออากินหยังล่ะ
เส้นเล็กครับเส้นเล็กเด้อครับเด้อ
เส้นเล็ก วันนี้เจ้าภาพเลี้ยง
เฮ็ด แต่กี้เฮ็ดงานก่อสร้างอะ
เดี๋ยว แมน
อันรถอันรถคนงานรถคันนั้นบรรจุคนได้สามสิบห้าคนเว้ย
อืม
รถกระบะเฮ็ดทรงเลนขึ้น
อืม
ก็พากันขี่มาบ่เนาะหลังเลิกงานขี่มาเดะ
มาแล
ล้งสะพาน
ว
<clears throat> นั่นมาสะพานสะพานลงสะพานข้ามป่ามา
ตะเกียบโอ้
ล้อหลังหลุดออกแหม
เอาใหม่บ่ล่ะครับ
ล้อหลังหลุดออกแหม
อันเนี้ย
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวหนูไปเอาเอง
แล่นกาย ทางหน้าไปเลย
เป็นหยัง
แซงล้อหน้า
อยู่คนอยู่เทิงเฮ็ดจั่งใดเจ้าพากันตบมือเออล้อรถผู้ใดรถตบมือเสยแหม
ยางรถผู้ใดดิ เออ
ล้อรถผู้ใดรถผู้ใดเออเชียร์พร้อม
เสียอีกดิ แซงเลยแซงเลยดิ
เออ
อ่า มากินน้ำกันเด้
ปานมาง่วงเบิ่งรถล้อรถเจ้าของบ่มีบัดทีนี้เจ้าพากันตกใจฮ้องแซวโอ้
อวันนี้เจ้าภาพใหญ่คือน้องฮักแพง
เป็นอยากหัวดิพี่น้องเอ้าอีบ่แสงเราดีใจบักคักเราเดี๋ยวมานั่งกินข้าวครับลูกเรา
แม่น อือแม่น
อ่า
โอ้ดีใจได้นั่งกินข้าวร่วมลูกสาว
อย่าอิจฉาเราเด้อ
เต็มที่เลยพ่อ
<coughs>
เดี๋ยวอิจฉาหลายแต่เมื่อเช้านี่คนอิจฉาอยู่ช่องน่ะชั่วชาแนลนี่จน
ติน้าชู
สิวกรุ๊บเลย
พี่
น้า
พ่อสุดยอด
น้องครับคลิปนี้ฝาก
น้าชูบ่ได้
มาก
ไว้ส่ำนี้
มานำหมู่เออน้าชูบ่ได้มานำหมู่เลย
โอ้ลำเพลิน Official สวัสดีครับ
เต้นเต้นหลังนี่ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากป๋าชูส่วนหนึ่ง
พ่อนั่ง พ่อนั่งคุณก็ได้
เออ
นั่งไปพุ่น
เริ่มป๋าชูบอกให้โทรไล่บอกโทรไปหาเพิ่นอยู่
พุ่นไปพุ่น พ่อแหลมมาเซ็นยัง
ว่า
เพิ่นว่ามันมีบทกลอนไอ
พ่อพ่อแหลมพ่อแหลมถ้วยหนึ่งนะจ้าเส้นเล็กจ้า
้ เพลงอิหยังเกาะเพลง ฮักอิหยังเกาะฮักอิหยังเกาะดอกแคน่ะ
โอ้
มันจะมีท่อนหนึ่งครับ
ด้วยดอกแคบ่
มันจะมีท่อนหนึ่งผิดนิดหนึ่ง
อืม
เพิ่นอยากให้แก้ตรงนี้
ดอกแคอิหยังก่อนก่อนหยังก่อ
ที่อ้ายลืม
เขาบอก
ดอกแคที่อ้ายลืมบ่
แม่นว่าผิดนิดหนึ่ง
อิหยัง
เพิ่นอยากให้แก้
อืมๆๆตอนวรรคใดตอนใดตอนสุดท้ายบ่
บ่ขึ้นขึ้นตอนขึ้น
ตอนขึ้นที่แรกบ่
แม่น
เกริ่นหรือช่วง
ช่วงเกินน่ะเราสงสัย
ช่วงเกริ่นบ่
เพิ่นใดพ่อ
ฮะ
เพิ่นใด
พอพอชู
อ๋อช่วงเกริ่น
เพิ่นอยากให้แก้
ช่วงช่วง
อ๋อมันต้องวางใดล่ะ
ตอนเกริ่นมันมันผิดแหน่นิดหนึ่งบ่
ที่จริงมันนั่น อั่น พ่ออาทิตย์กับแม่ติ๋มเพิ่นปรับให้หนูตั่วพ่อ ปรับให้ร้องว่า และคิดถึงชายคนคอย อันนี้คือปรับค่ะ แต่ที่จริงมันเป็น
อืม
และคิดถึงชายคนคอยสิจ่อยตาย ที่จริงต้นฉบับเป็นแบบนี้ แต่ว่า
แม่น เพิ่นอยากให้ตามท่อนต้นฉบับไป
อืม อืม
เพิ่นอยากให้ฟ้อยตามต้นฉบับ แล้วก็พูดเสียงหวานไปเลย
อืม
มันจะ มันจะ
เป็นแต่ถึงเสียแนวใด
อ่า ลักษณะที่ว่าจะดี เพิ่นว่างั้น
อืม อือ ๆ
เพิ่นสั่งมา
อา ได้ ๆๆ
ครับผม
ได้ ๆ
เจ็ดพัน เจ็ดพัน
มาคุยเว้าบั้งไฟบ่น้อ คือบ่แรง
เออเออเออพระองค์ว่า
สงสัยสิได้บ่น้อมื้อนี้เนาะ ได้บ่รึจั่งใดน้อ
บ่ทันได้สั่ง
ฮะ
เอาพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวขายเป็นการขาย
เออ
ตอนนี้เป็นการขายบั้งไฟตัวนี้
เออ คือกันล่ะ ลักษณะคือกันกับคนซื้อเลขน่ะ ช่วงซื้อบ่ถูกนี่บ่เว้าเดะ เงียบเลย
โหพออาทิตย์สั่งหยัง
ครับ เส้นเล็กครับ
มาเด้อครับกินข้าวเด้อ
คันช่วงได้มันดีใจหลาย แต่ว่าได้บ่ถึง บ่ถึงเสียเดะ
ก๋วยเตี๋ยวก็บ่แตะตัวโนดปานใดเว้ย
ติบ่แพ้ตัวรถบ่เพิ่มน้ำปลาลงไป
เออใส่ละน้ำตาลไปอยู่ไสล่ะ
เอามากินแบบนี้กินบ่ได้ทุกคนเด้อ เพราะว่าบ่ใส่เครื่องปรุง
บ่จ้ะ
บ่มัก
น้ำปลาอยู่ไหน
แอคชั่นโอ้ยเส้นกระปุ่นออกโอ้ยเส้นก๋วยเตี๋ยว
เที่ยวประเทศจีนมานี่ เครื่องปรุงเขาจะบ่มีเดะ อยู่ประเทศจีนเขาสิบ่ใส่เครื่องปรุง เขาสิยกชามก๋วยเตี๋ยวมาให้แล้วก็นั่งกินเลย นั่งกินซด
พอเถอะเด้อ
ร้อนร้อนเลย อยู่สิบสองปันนา
มานี่อ้ายสิได้ใส่บัตรสองบังเอาเพื่อมาจุด เออ สองพันสามจะบอกว่าเอาเงินสดหน่อย
อยู่สิบสองปันนาจะมีแต่เส้นหมี่กับเส้นหมี่เหลืองกับหมี่ขาวสองเส้น เส้นเล็กบ่มี
แล้วอยู่ไส
แล้วเครื่องปรุงจะบ่มีเดะแม่ติ๋ม
จ้าพ่อ
บ่มี อิหยังก็บ่มี
อ่าที่ เทปปากมันจะให้ไปล่างท่อสามใช่ไหมบ่อื่น อยู่เสน่ะ ให้ไปล่างซื้อๆมาล่างเด่นโลดแต่ว่าเงินบ่มีในบัด
โอ้บาดนี้ ผู้ขี้ร้ายเนี่ยให้รถบัดแซ่บหลาย
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวแต่บัดนี้
แม่นตู้ก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้กินเด็กเส้นกินอาหารชาววังพี่น้องเอาโอเคครับคลิปนี้สนิทพอแม่นในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับหนูบอก เอฟ ซี เพิ่นกดไลค์พอนะกดไลค์กดติดตามนะ
ฝากช่องพ่อพญาอาทิตย์และเพิ่น Official ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ
อ่าบ๊ายบาย